มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน แห่อาลัยพลตำรวจเอกบรรดล ตัณฑไพบูลย์เสียชีวิตแล้ว วันที่ สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาในโลกออนไลน์ แสดงความอาลัยต่อการจากไปของพันตำรวจเอกบรรดล ตัณฑไพบูลย์วัย เจ็ดสิบหก ปี มือปราบเหยี่ยวดำ ผู้สร้างตำนานปราบตีใหญ่ถึงแก่กรรมด้วยโรคมะเร็งปอด หลังเข้ารักษาที่โรงพยาบาลตำรวจ สำหรับตีใหญ่ชื่อจริงคือนายกรประเสริฐ ช่างเขียน อดีตจอมโจรชื่อกระฉ่อนของไทยในยุคระหว่างปีพศ สองพันห้าร้อยสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ อาชญากรหมายเลขหนึ่งตามหมายจับของกรมตำรวจ โดยก่อเหตุปล้นฆ่า จากอำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรี ได้แผ่ขยายเข้ามาในกรุงเทพก่อคดีมากมายสร้างความหวาดกลัวให้กับประชาชนอย่างหนัก พันตำรวจเอกบรรดล ในขณะนั้นเป็นตำรวจชั้นประทวนถูกส่งตัวเข้าไปทำงานสืบสวนหาข่าว นานกว่า ห้า เดือน นำมาสู่การจับกุมลูกน้องของตีใหญ่ได้หลายคน จนในที่สุดก็สามารถปิดบัญชีตีใหญ่ได้สำเร็จ โดยถูกจับตายเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ แห่อาลัย พันตำรวจเอกบรรดล ตัณฑไพบูลย์เสียชีวิตแล้ว ทางทีมงานเองขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ